เออผมจะมา request เว็บผมนะครับ เว็บไซต์ดูหนังฟังเพลงโหลดเกม ดูทีวีออนไลน์ นี่ครับ
เพื่อให้เธอรู้ ฉันเสียใจ
เข้า Google นะครับ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่า Smart ศูนย์ห้าสาม อ่าไม่ใช่หน้าจอตรงนี้ เข้ามาแรกนะครับ อ่า ปิดเพลงตรงนี้ครับ ที่เป็นแชทครับ สามารถคุยกันได้ครับ นี่ครับ หนังครับ หนังสามารถดูหนังได้ตรงนี้ ช่องทางการดูครับ นี่ครับ ทางนี้ได้ครับ นี่ ติดตามเราทางเว็บสองได้ คลิกเข้าเลยครับ คลิกตรงนี้เลย อ่า เว็บไซต์ที่สองครับ เหมือนกันครับ แต่ข้อมูลมันน้อยค่อนข้าง อ่าครับ ผมขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ